แล้วจำได้ยังอ่ะทุ่นอ่ะ เจอสีเขียวต้องทำยังไง
ก็ต้องเลี้ยวไง
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ด้านเนี้ย
เขาเรียกว่า
ไม่รู้
ตายแล้ว
ร้องทำไม ฮะจำทุนไม่ได้
เซเนตเจสกีทีม by นาคอนครับออก้านัคราศิลาชัย
เป็นครั้งแรกนะในชีวิตของเด็กคนนี้ เด็กชาย
เด็กหญิง
สิริกรเด็กหญิงสิริกรนะฮะ กำลังจะมาแข่งเจ็ตสกีเป็นปีแรกนะสนามนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 1 ในปี 2568 10 ปีที่รอคอย เป็น Dream Team นะ3อมารวมตัวกันส่วนพี่อไม่ต้องพูดถึงนอนอยู่กับบ้านนะและสนามนี้นะจำชื่อนี้ไว้เราใช้ชื่อว่าเซเนตเจ็ตสกีทีม by นาคอนอ่ะพร้อมแล้วเตรียมชมกันนะ
พรุ่งนี้เกจะได้ที่สองแน่นอน
อ้าวแล้วที่หนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนที่หนึ่งอ่ะเราค่อยทำตอน9 ขวบ 14 November
พูดนอนไม่ได้นะข้างบนเนี่ย
โดนเลย
ตกแน่นอน กิ้งดิกิ้ง
ไม่เอา
รู้เรื่อง <laughs> ลงมานอนล่างนอนกันเองนะ ไปแล้วนะ จุ๊บ
การแข่งขันวานานาวา Water Jungle Toyota Water Jet Pro Tour Thailand 2025 สนามที่ 1 นะครับ
ขอขอบคุณเนี่ยฮะเซเนส รังนกแท้นะฮะเขาเรียกขนานนามว่ารังนกทองคำนะฮะนี่สนับสนุนนะครับเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับทีมเซเนสเจ็ตสกีทีม by นาคอนสำหรับปีนี้นะฮะต้องขอขอบคุณจริงๆ ออก้าเตรียมตัวจะแข่งในรุ่นต่อไป นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ โอเคเสร็จละ
โอ้ยทายังไงเนี่ยทาเป็นไหมอ่ะ
ใส่
ไม่ใส่หมวกกันน็อกได้ไหม
อะ
ไม่ใส่หมวกกันน็อกได้ปะ
ไม่ใส่หมวกกันน็อก ซ้อมก็ไม่ซ้อม หมวกกันน็อกก็จะไม่ใส่แล้วจะแข่งไหมเนี่ยตกลงจะแข่งไหมเนี่ยฮะ
ก็ได้ ก็ได้
เอาไป
และรุ่นการแข่งขัน Junior 13-15 ปีนะครับ Men Sea-Doo Spark Stock นะครับผม เด็กชายนักราศิลาชัยหมายเลข666นะครับตอนนี้กรรมการเป่านกหวีดแล้วนะครับ แล้วก็ป้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ อันดับหนึ่งจะเป็นใครนะครับอันดับหนึ่งจะเป็นใครนะครับ option ในนำมาโดย666นะครับออก้านะครับนักราศิลชัยจากเสน่ห์เจ็ตสกีนะครับเลือก option ในนะครับ อันดับหนึ่งใครเอ่ยตอนนี้ อันดับหนึ่งหมายเลข666นะครับน้องออก้านะครับ ตอนนี้ออก้าทิ้งห่างอยู่ประมาณ2ทุ่นนะครับ ผู้นำเลือก option ด้านในนะครับส่วนอันดับ252เลือก option นอกนะครับ ฉีกกันมาเลยนะครับมาดูนะครับว่าออก้าจะทำยังไงนะครับ เราจะมาบรรจบกันตรงหน้า tower นะครับตอนนี้หนักไปที่ option ด้านนอกนะครับอยู่3ลำนะครับ ยังไงออก้ามาจาก option ในโอ้โหออก้าอันดับ1หมายเลข66นะครับอันดับ2 552นะครับตอนนี้ออก้าขึ้นนำแล้วนะครับ ตามมาติดๆโดยหมายเลข552นะครับ ตอนนี้ออก้าอยู่ option ในนะครับ ออก้าผ่านทุ่นเขียวครับ552ผ่านทุ่นเสียงตามมาติดๆครับผม ถ้าตอนนี้หมายเลข53นะครับสามารถพลิกแซงอันดับ2นั่นซึ่งคือหมายเลข552ได้ตำแหน่งของน้องออก้าจะสะเทือนทันทีนะฮะ เอาละครับเข้าสู่จุด เลือก option แล้วครับ ออก้าตัดสินใจเลือก option ในนะครับส่วน552เลือก option นอกนะครับ ลูกสุดท้ายน้องออก้าเข้าไปก่อนนะครับยังไงครับ552 52ก็ยังตามมาอันดับ2อยู่นะครับส่วนอันดับ3 53ก็ยังตามมาติดๆนะครับ น้องออก้าตัดสินใจเลือก option หน้าอีกครั้งนะครับ ออก้าก็ยังคงขึ้นนำอันดับหนึ่งเหมือนเดิมครับ ยังได้อยู่นะครับ52ยังคงตำแหน่งได้อยู่น้องออก้าก็พุ่งฉลิวไปเลยคนเดียวนะครับตอนนี้52ห้ามโดนแซงเลยนะครับถ้าปล่อยให้53แซงขึ้นมาได้เนี่ยน้องออก้าจะ มีโอกาสที่จะเสียแชมป์นะครับ ตอนนี้บีบหัวใจมากเลยนะครับกองเชียร์ที่อยู่หน้าสนามนะครับ
ลูกตัวเองไม่ลุ้นแล้วลุ้นลูกคนอื่นแล้วเนี่ย
ตอนนี้ธงขาวยกแล้วนะครับว่ารอบสุดท้ายแล้วนะครับเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้ว อันดับหนึ่งยังเป็น666อยู่นะครับน้องออก้านะครับและอันดับ2คือ552นะครับ53จี้มาติดๆเลยนะครับตอนนี้ มาแล้วครับทุนซ้อมสุดท้ายจะได้ไหม ขึ้นไหมขึ้นไหมหมายเลข53กรรมการยกธงแล้วนะครับน้องออก้าเข้าสู่อันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ666ออก้านะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับเด็กชายนัคราศรีราชัยจากซันเนตเจสกีทีมบายนาคอนนะครับหมายเลข66แชมเปี้ยนในสนามนี้
หล่อเลย
ยายขอแว่น โอ้ลืม
เต็มที่เลย
ปากด
ลากยาวเลยนะ
ยกเลย ดีมาก เอ้ยดีดี ได้รถโมเดลสองคันละเอากี่คัน เอ้ย
คนที่นำอยู่ตอนนี้ฮะ ตอนนี้นำอยู่ครับโอ้โห ทั้งหมดโฟกัสไปที่สนามฮะไปที่สนามฮะโอ้โห โดนอันดับหนึ่งโดนอันดับสองอะไรกันอันดับสามจะได้เปล่าโอ้แชมป์ฮะแชมป์โลกฮะโอ้โห
แย่งหน้าที่คนพากย์ไปแล้ว
ลงแข่งรุ่นไหนครับพี่
รุ่นโปรครับรุ่นสุดท้ายเลยโปร GP ครับ
คาดหวังผลการแข่งขันฟิตซ้อมอะไรยังไงมาบ้างครับพี่
ก็ จะขี่ให้สนุกดีกว่าครับ
ขี่ให้เด็กดู
666 บนเรือสีดำครับ 12 รอบสนามครับท่านผู้ชมครับ
ออกสตาร์ทไปเรียบร้อยครับ
ขี่ให้เด็กดู
เราจำได้ยังอ่ะทุ่นอ่ะ เจอสีเขียวต้องทำยังไง
ก็ต้องเลี้ยวไง
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ด้านเนี้ย
เขาเรียกว่า
ไม่รู้
ตายแล้ว <laughs> สีแดงต้องเลี้ยวอะไร
ไม่รู้อ่ะด้านนี้
ด้านนี้ด้านนี้ด้านไหน
ไม่บอกได้ไหมเราเกดไม่ค่อยรู้เกดไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
รู้เรื่อง
เอาไปเร็ว ร้องทำไม ฮะ ร้องทำไมไง ทำไม จำทุนไม่ได้ สู้ๆไปเร็วไปลุยเอาละร้องไห้ละโอ้ ไม่ยอมแข่งซะละ โอ้โหอุตส่าห์เตรียมมาอย่างดี <laughs> พอถึงชนะพอถึงจะแข่งไม่แข่งซะละกูอะไรนะ
ตรงนั้นเกดไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้3 2 1แล้วก็3 3โอเคป่ะ ถ้าจำไม่ได้ลงปุ๊บขี่ไปให้ครบรอบเลย ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรอ้อมไปนู่นเลยแล้วก็ขี่ไปนู่นเลยโอเคป่ะให้ครบรอบ โอเคไหมแต่ถ้าจำได้ก็ไปให้ได้เลยโอเคไป
สตาร์ทเลยเหรอ
สตาร์ทเลย กดสตาร์ทด้วย กดอ่ะ
เอา
กดเลยไม่เป็นไรใจเย็นสตาร์ทเลย
กดสปอร์ต
สู้ๆไปไป
เอาแล้วออกกูมาเชียร์กัน มาดูกัน ถูกต้อง เอาแล้วฮะไป ถูกต้อง ถูกต้องอีกเฮ้ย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 เลี้ยวไปผิดแล้วผิด
อ้าว
อ๋อถูกต้องไปนู่นแล้วไปเขียวถูก เอาละเอาละ
เอาละผิดละ
วนหาละ
เอาละรับทุนละ
หาละหาละถูกเปล่าโอเค นู่นไป <laughs> ลัดทีครึ่งสนามลัดทีครึ่งสนามไว้เอาเกตกู <laughs> ไม่ได้ลัดทุ่นเดียวนะฮะ ลัดทีโอ้โห 7-8 ทุ่นโอ้ไปแล้วนู่น เอาละมาข้างนี้ถูก เข้าเส้นเข้าเส้นให้ถูกเข้าเส้นให้ถูก เข้าเส้นให้ถูกไป โอเค
ขับผิดอ่ะ ขับผิดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นขับผิด
ก็ตามความคาดหมายนะว่ารัดทุ่นแน่นอนแล้วก็แต่เหนือความคาดหมายคือไม่ได้รัดลูกเดียวฮะรัดไป8ลูกฮะ <laughs> โอ้ยออก้ารัดทุ่นครั้งแรกในชีวิตยังสู้ออเกสไม่ได้นะออก้ารัดแค่ทุ่นเดียวนะออกุยก็รัดทุ่นเดียวออเกสรัด8ทุ่นฮะ มันต้องงี้สิลูก <laughs> สุดยอด โอ้โห เฮ้ยออเกสได้ที่3โอ้ยโอ้โหสุดยอดครั้งแรกในชีวิตของออเกสออเกสได้ที่3อ่ะ
และแชมเปี้ยน junior 13-15 Men Sea-Doo Spark Stock ครับเซเนตเจสกีทีม by นาคอนครับออก้านัคราศิลาชัย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับเซเน็ตรังนกแท้ Jet Pilot Thailand Motorfield Thailand พี่น้องที่ช่วยกันเชียร์ออก้าออกู๊ดออเกรซทุกๆคน
My dad, I love you.
ซื้อชุดว่ายน้ำเล่นน้ำโรงแรมดีกว่าโอเคป่ะ เนาะเราไม่ต้องบอกป้าโอเคป่ะ เราจะซื้อนาฬิกาไอโม่ให้ โอเคป่ะ ไปเล่นเทนนิสเหมือนเดิม จับมือ <laughs>